จะให้เพื่อนๆดู ข้าวที่เราหว่าน ระยะใกล้กับ ก่อนจะเข้าพรรษา 7 วันหรือ 5 วันหรือ 2 วัน ช่วงระยะนี้จะทำให้ข้าวมีลักษณะใบเหลือง ใบเหลืองยอดเหลือง ไม่เหมือนหว่าน ต้นฤดู เขาเรียกข้าวหัวหงอก ไม่ใช่ข้าวแก่นะ ข้าวหัวหงอก แต่บังเอิญเราใส่ปุ๋ยรองพื้นก็เลย มีบางส่วนที่เขียวขึ้นมา จะใบเหลืองนะครับ ใบเหลือง ใบเหลือง มันใกล้เข้าพรรษาใบข้าวจะเหลือง ยอดเหลือง เป็นลักษณะพิเศษของการหว่านข้าวช่วง ก่อนเข้าพรรษา ระยะชิด วันเข้าพรรษา ก็คือวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 กรกฎาคม เขาเรียกข้าวหัวห่าง ข้าวหัวห่าง นี่คือลักษณะอาการของข้าว ที่งอกขึ้นมาใหม่ๆจะมีความ ผิดปกติ ในช่วงแรก แต่ต่อไปก็จะเขียวเหมือนเดิม ลักษณะพิเศษที่เรา สังเกตได้ ดูแปลงนี้ก็มองไปนี่เหลืองนะครับ ต้นกล้าเล็กๆจะเหลือง เหมือนคนเป็นไข้ ผมร่วง แต่สักไม่กี่วันต่อไปนี้ก็ จะเขียวขึ้นมาได้ เป็นอาการที่ สังเกตได้ ถึงความ เปลี่ยนแปลงของแต่ละช่วงฤดูกาลเพาะปลูก ชาวนาเขาถึงไม่อยากหว่านข้าวช่วง ก่อนเข้าพรรษาระยะชิดก่อนเข้าพรรษา แต่ผลดีคือทำให้ไม่มีหญ้างอกขึ้นมาแซม หลังจากนี้มีน้ำมี ฝนก็ หว่านปุ๋ยได้เลยข้าวก็จะเร่งขยายเติบโตขึ้น ทันฟ้าทันฤดู คอยดูต่อไป